สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับรายการ Moral Channel รายการดีๆส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเด็ก วันนี้นะคะมิตรเชิญนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะมาพูดคุยในรายการของเรา สัปดาห์ที่แล้ว มิตรสาธิตวิธีการแกะล้างเก็บกล่องเครื่องดื่มนะคะ เพื่อนำมาบริจาคสมทบช่วยเหลือ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนำไป รีไซเคิลทำแผ่นหลังคา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านที่อยู่อาศัยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงตุบาสินีนามสกุลมีชำนาญชื่อเล่นชื่อว่าน้องดาวค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะลูก
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าค่ะ
ค่ะ น้องดาวคะ หนูกลับไปที่บ้านหนูนำกล่องเครื่องดื่มมาแกะล้างเก็บหรือเปล่าคะ
เก็บค่ะ
เก็บค่ะ แล้วน้องดาวทำเองหรือว่าคุณแม่ช่วยทำคะ
คุณแม่ช่วยทำเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วส่วนใหญ่หนูเป็นคนทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ถามไหมคะว่าหนูนำกล่องเครื่องดื่มเหล่านี้ไปทำอะไรคะ
ถามค่ะ
อ่ะแล้วหนูตอบคุณแม่ว่ายังไงเอ่ย
หนูตอบว่าไปทำหลังคาให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ภาคเหนือค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูมิตรอยากจะให้หนูเนี่ยสาธิตให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆได้ดูว่าวิธีการที่หนูนำกลับไปแกะล้างเก็บกล่องเครื่องดื่มที่บ้านทำยังไงทำให้มิสดูได้ไหมคะ ค่ะ เชิญชมนะคะ
ขั้นตอนแรกก็คือต้องแกะกล่องตรงนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหลอดออกค่ะ แล้วก็ แกะ มาทั้งสองข้างด้านบนขึ้นมา ทั้งสองข้างแล้วก็ทำให้มันแบนๆแบบนี้แล้วก็แล้วก็ตัดค่ะ ตัดให้สุดนะคะ แล้วก็ แกะ แกะตรงท้ายท้ายก้นมันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ตัดเหมือนกับข้างบนนะคะ แล้วก็ ตัด มันก็มีปลายตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัดอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ตากให้แห้งแล้วก็ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งค่ะ
ล้างให้ก้นกล่องสะอาดนะลูก
เสร็จแล้วก็นำไปตากให้แห้งเสร็จแล้วก็จะ ออกมาเป็นกล่องนมแบบนี้แบบที่แห้งแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องดาวมากนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการแกะล้างเก็บนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้ เพียงแต่ว่าการสาธิตด้วย น้องๆระดับป หนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของทักษะ เวลาที่หนูนำไปทำที่บ้านด้วยตนเองเนี่ยการตัดด้านบน อย่างเดียวแล้วก็แกะบริเวณด้านข้างของกล่องก็สามารถที่จะล้างแล้วก็เก็บได้ก็จะได้ไม่สิ้นเปลืองพื้นที่สำหรับส่วนที่เหลือที่ถูกตัดทิ้งไปนะคะแล้วก็ข้อพึงระวังก็คือการใช้น้ำอย่างประหยัด ค่ะเมื่อนักเรียนแกะล้างเก็บเครื่องดื่ม เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถนำกล่องเครื่องดื่มมาบริจาคที่บริเวณหน้าห้องปรีชาญาณได้นะคะ จะมีจุดรับบริจาค ตั้งไว้ทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะในช่วงพักรีเซ็ต ถ้านักเรียนนำกล่องมาบริจาคนะคะมิตรจะแจกแผ่นสะสม ถ้านักเรียนบริจาคครบสิบกล่องมิตรจะประทับตาหนึ่งครั้งถ้านักเรียนสะสมครบสิบห้าช่องนะคะ สะสมครบสิบห้าช่องก็จะได้รับของที่ระลึก เช่นสมุดโน้ตหรือพวงกุญแจที่ระลึกไว้สำหรับนักเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ฝากให้นักเรียน สะสมความดีวันละเล็กวันละน้อยนะคะเพื่อส่งเสริมคุณธรรมในเรื่องของการให้และการแบ่งปันการรู้จักที่จะช่วยเหลือบุคคลที่เดือดร้อน มิจึงอยากเชิญชวนนักเรียนมาทำความดีร่วมกันนะคะส่งเสริมคุณธรรมสำหรับนักเรียนในเรื่องของการให้และการแบ่งปันช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะเพียงแต่เรานำกล่องเครื่องดื่มที่เราตั้งใจที่จะทิ้งแล้วเนี่ยนำกลับมาแล้วก็นำมาแกะล้างเก็บก็สามารถสะสมแล้วก็นำไปช่วยเหลือบุคคลอื่นๆได้ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ